โอ้โห ต้นมะม่วงกับต้นมะขามวะโคตรใหญ่เลย
อ่าวนทางไหนอะ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
เออไอ้มะม่วงเนี่ยมันเก็บได้กี่อันครับเนี่ย
ถ้าในตัวถ้าน้ำหนักเราไม่มีอะไรเลยก็เก็บได้80ครับ
อ๋อมันแล้วแต่น้ำหนักอะครับเนี่ย
ใช่ฮะ
อ๋อครับผม ไม่รู้อ่ะมันจะวนไปทางไหน
วนขวาก็ได้ครับ
อ๋อ วนขา แล้วไป ผู้เสก เอาสกายเลยโอเค โอเค เฮ้ย น้ำแล้วนะนะ เกือบลงแล้ว น้ำมันหมด อะไรมันจะ กำซ้ำกำซ้อนขนาดนี้โอ้น้ำมันจะหมด ไม่เด็ด โอ้ โอ้โห รถก็จะพังน้ำมันก็จะหมด โอ้ เติมน้ำมันก่อนไปเติมน้ำมันก่อน เออจะ อะไรวะ จะ หมอครับเดี๋ยวพาไปส่งที่กระดาษได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ขอห้ามเข้าเลย ขออนุญาตใส่บิลนะครับ
อ๋อครับผม ตังค์นี่ไม่มีเหลือจ่ายครับเนี่ย
มันค้างแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ครับ
อ๋อ F7 ใช่ไหมผม
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
เอาไว้จ่ายตอนมีตังค์ก็ได้ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
เราต้องไปเอาเบิกตังค์ก่อนเบิกตังค์แล้วก็เก็บเบิกตังค์แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนชุดได้ครับ
อ๋อ
เบิกตังค์ตรงกดตู้ก่อน ขอบัตรขอเอ้ยผมขอบัตรด้วยครับ
ตังค์หมดแล้วดีครับเนี่ย อ๋อครับผม บัตรอะไร <laughs> หยิบมือถือ
บัตร บัตรประชาชนครับ ขอดูบัตร
<laughs> เออนี่ครับผม
เรียบร้อยครับออกไปเบิกตังค์แล้วมา
ครับ รู้สึกว่า
นอนได้เลย
หมอครับ
ครับ
<coughs> ธนาคารผมก็ไม่มีครับผม
ถามจริงปะเนี่ย
จริงครับผม หมด
เดี๋ยวหมอให้ยืมก่อน
อุ้ยหมอใจดีครับ
โอเคไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
หมอ หมอก็หมดเหมือนกัน
<laughs> ขอบคุณครับผม เร็วเร็ว จนในชีวิตนี้ จนจน เฮ้ย
นั่งรอตรงนี้ก็ได้คุณหมอ ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณดูหมิ่นผมนะเนี่ยในพื้นที่ผมด้วยนะ ผมสำรวยซวยตลอด เกิดอะไรขึ้นครับ ทาโก้คืออะไรครับ โดนอะไร ก่อน ถอดเสื้อนั่งกับ morty นะตรงนั้นก่อน
นี่พี่หมูยอ
ใช่ครับนั่งกับ morty เอาตำรวจเรียกตำรวจมาดิ
นั่งไงวะ
นั่งรอนั่งรอ
นั่งเลขอะไรวะ
อ๋อนั่งเลยเหรอ
เลขอะไรเลขอะไร
ผบอยู่ไหนอะฮัลโหล
นั่ง
อยู่นี่อยู่นี่
241ครับผม241
141 2 2 4 1
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาในห้องนี้
1 4
ใช่ใช่
ตำรวจเราเข้ามาก่อน
ผบห้องสอบอยู่ห้องนี้ครับผบ
นั่งด้วยนะนั่งด้วย
โอเคโอเคนั่งขึ้นเราเลย
ห้องนี้ก่อนเข้ามาก่อน
คุณอาบน้ำยังเนี่ย
หมูยอนั่งรอไป morty ลุกมาลูก
ครับผม
เข้ามา โอ้โหไม่อาบน้ำด้วยเหม็นเต่าเลยเนี่ย เข้าไป
เข้าผมเข้าไปเลยครับเนี่ยโอ้โห
รอตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่ง
อือหือ
ใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับคุณหมอ
morty ร้องให้ดังที่สุดเท่าที่เราจะดังได้นะถ้าเกิดไม่ดังเนี่ยไม่
ทำงานเหนื่อยไหมครับ
เริ่มนะครับผบ
ผ่าน นี่คือการทดสอบ
ครับผมทำงานหนักมากเลยนะช่วงนี้
เปิดวงโกนนะ รอก่อนรอก่อนข้างนอกรอก่อนจะได้เข้า เอาหลบไว้หลบไว้รอก่อนเอา ฮึบฮึบไอ้หนุ่มฮึบไปคนนอกห้ามเข้าไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ไปแล้วครับ
โอ้ยโอ้โห
พอพอพอ อ่ะ
เป็นไรหรือเปล่านายเป็นไรเปล่า สบายดีเปล่า
ห้ามพูดนะห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
สบายอยู่
อ้าวจริงอ้าว
ไม่ต้องละขึ้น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 
เลยครับขึ้นเลย
สองคนเลยสอง
ครับ
เจอแล้วเจอแล้วข้างบนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นใจเย็น ครบ10 วิก่อนใจเย็น หยุดครับหยุดครับหยุด
ฝั่งไหนอะลงฝั่งไหนอะ
ลง
ตอนนี้เขาไปไหนแล้วครับ
ลงฝั่งหลังครับฝั่งหลัง
ไม่เห็นนะ
กำลังลงครับกำลังลง โอ้ยโทษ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  เรียบร้อยแตกหนึ่งยางแตกหนึ่งยาง
ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว
มาข้างหลังแล้วข้างหลัง ตำรวจข้างหน้า
เป็นไรอะไรกินเนี่ย ผมชนอะไรวะผมไม่เห็นเลยชนอะไรเลย
นั่นเลยดิ ทำไมวะ
ยืนตามอยู่ล้อแตกสองล้อแล้วน่าจะเสียหลักอะถ้าเลี้ยวอะ คนเป็นไรอะ เมาที่เมา
ตอนนี้เขาอยู่ไหน ไปดักตรงนั้นครับตรงข้างหลังอ่ะ กำลังกลับไปครับ
เขาถอยหลังเยโดสเต็ปโคตรดีบอกเลย ยอมไหมครับยอมไหมครับ ไม่ยอมครับจังหวะนี้ไม่ยอมครับอ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยชนชนชนเขาชนนะ
เรือล้อหน้าเรือล้อหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นไปบางครั้ง
บัมเลยบัมเลยบัมเลย
เรือล้อหน้าเรือล้อหน้ายังล้อไม่ได้
ตะกี้ยิงแล้วตะกี้ยิงแล้ว
ยางยังไม่แตก
อ้าวเหรอ
ล้อหน้าซ้าย
เอาเลยบัมเลยบัมเลย
หรือล้อหน้าขวา
จะเอาให้ได้อะวันเนี้ยเออบอกกันนี้แหละ
แตกหมดแล้วนะ
เชี่ย
แตกหมดแล้วบังโลด ผิดคนละผิดคนละผิดคนละ
ไอ้เหี้ยไปเหี้ยไป อ้าว เฮ้ยโทษทีโทษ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 